เรากำลังอยู่ในยุคสมัยที่เอะอะเอะอะอะไรก็เก็บตัวอยู่บ้าน ปลายปีก่อนเราพบกับฝุ่นจิ๋ว PM 2.5 สูงทั่วประเทศทำให้เราต้องเก็บตัวอยู่ในบ้าน งดกิจกรรมกลางแจ้ง ปิดประตู ปิดหน้าต่าง แล้วก็เปิดเครื่องฟอกอากาศ ต่อมาโลกก็ได้ทำความรู้จักกับโรคระบาดใหม่ที่ชื่อว่าโรคโควิด -19 ที่เข้ามาเขย่าวิถีชีวิตของคนทั้งโลกครับทำให้เรารู้จักคำว่าล็อกดาวน์รู้จักคำว่า work from home มากขึ้น ในไทยก็คงคุ้นชินกับแคมเปญอยู่บ้านเพื่อชาติกันใช่ไหมครับ แถมเทคโนโลยีในปัจจุบันก็เอื้อเสียเหลือเกินที่ทำให้เราไม่ต้องไปไหนเลย กดทีเดียว รูดปื๊ดทีเดียว ของก็มา อาหารก็มา เราจึงได้ใช้ชีวิตและเวลาอยู่ในบ้านมากขึ้นครับ เมื่ออยู่บ้านมากขึ้น เราจึงต้องใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมภายในบ้านมากขึ้น โดยเรามักให้ความสำคัญกับมลพิษ อย่างฝุ่นจิ๋ว PM 2.5 เชื้อรา ไรฝุ่น และสารก่อภูมิแพ้ที่แขวนลอยในอากาศ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราสามารถลดลงได้ด้วยการปิดประตู ปิดหน้าต่าง เปิดเครื่องปรับอากาศ แล้วก็เปิดเครื่องฟอกอากาศนั่นเองครับ สิ่งที่เราไม่ค่อยได้พูดถึงก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ครับ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นหนึ่งในก๊าซที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจก ในอดีตเราเชื่อว่าระดับของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มีผลเพียงเล็กน้อยต่อมนุษย์ แต่เริ่มมีงานวิจัยที่ศึกษาเกี่ยวข้องกับผลของระดับของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในพื้นที่ปิดอย่างห้องเรียน อาคาร และบ้านเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ ว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่คั่งสูงเกินไปจะมีผลกับสมอง โดยเฉพาะอาจทำให้กระบวนการการรับรู้หรือ cognitive function ลดลง แล้วระดับเท่าไหร่ล่ะ ถึงจะเรียกว่าสูง ทั่วไปอากาศนอกบ้านจะมีระดับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่ 300 ถึง 400 ppm แต่ถ้าหากอยู่ในบ้านก็อาจจะสูงมากกว่านั้น อย่างตอนนี้ที่หมอนั่งอยู่ระดับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ที่ 753 นี่คือบ้านที่มีอากาศถ่ายเทดีพอสมควรนะครับ แต่ถ้าอยู่ในห้องปิดมิดชิดและมีคนอยู่รวมกันมากๆ ระดับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อาจจะพุ่งสูงขึ้นไปถึง 1,500 ถึง 3,000 ppm กันได้เลย โดยจากการศึกษาของ Harvard พบว่าระดับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่สูงกว่า 950 ppm จะทำให้การทำงานของสมองแย่ลง บางการศึกษาก็บอกว่ามากกว่านั้น เอาเป็นว่าถ้าระดับต่ำกว่า 1,000 ppm ก็จะไม่ค่อยมีผลกระทบต่อสุขภาพมากนักครับ ซึ่งยิ่งระดับคาร์บอนไดออกไซด์ที่สูงมากเท่าไร เราก็จะรู้สึกเวียนหัว อ่อนเพลีย ง่วงนอนและเบลอๆฮะ สมองก็จะเริ่มตัดสินใจแล้วก็ทำงานได้แย่ลง เขาว่ากันว่าในห้องนอนที่ติดแอร์และมีพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันเนี่ย อาจจะมีระดับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สะสมคั่งได้สูงถึง 1,500 ถึง 2,000 ppm กันได้เลยครับ เดี๋ยววันนี้หมอจะทำการทดลองว่าไอ้ที่เรารู้สึกง่วงๆเบลอๆตลอดเวลาเนี่ยมันเป็นเพราะระดับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่สูงขึ้น หรือเพราะเราขี้เกียจกันเอง ตามมาฮะ เดี๋ยวพิสูจน์กัน สวัสดีกันอีกครั้งครับ ตอนนี้อาบน้ำอาบท่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวเข้านอน ก็ปกติก็เดี๋ยวจะพาลูกอ่านหนังสือนิทานก่อนเข้านอนอยู่แล้วนะครับ และนี่คือเครื่องมอนิเตอร์ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันจะคั่งจริง หรือไม่คั่งจริงนะครับขอจะวางเครื่องนี้นะฮะไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อทำให้ทุกคนเห็นว่ามันเป็นยังไงบ้างตลอดทั้งคืนนะจ๊ะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ลองไปดูกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง บอกตามตรงนะครับ ส่วนตัวพอเห็นระดับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่คั่งสูงในห้องนอน ก็เริ่มกังวลไม่ใช่น้อยครับ เกี่ยวข้องกับผลกระทบต่อสุขภาพของคนในครอบครัว โดยเฉพาะลูก ที่สมองแล้วก็ร่างกายของเขายังต้องเติบโตอีกมากเลย ซึ่งมลพิษชนิดอื่นๆเนี่ยอย่างฝุ่นจิ๋ว PM 2.5 เชื้อโรคต่างๆ ที่ฟุ้งกระจายในอากาศ หรือสารก่อภูมิแพ้ต่างๆ มันอาจจะกรองได้ด้วยเครื่องกรองอากาศครับ แต่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันกรองด้วยเครื่องกรองไม่ได้นะสิ สิ่งที่พอจะทำได้เพื่อลดการคั่งของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือ เปิดประตู เปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท ซึ่งมันก็ร้อนไง มียุงไง เดี๋ยวเป็นไข้เลือดออกอีก จะให้ติดเครื่องมอนิเตอร์แล้วเปิดระบายอากาศ ให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกเป็นระยะ ก็ดูจะยุ่งยากเกินไปครับ หากใครกำลังคิดจะสร้างบ้าน ก็คงต้องคิดถึงเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ Landy Home ผู้นำเรื่องการสร้างบ้านครบวงจร ที่ปรับให้คุณได้แบบตรงใจ เขานำเสนอเทคโนโลยีการอยู่อาศัยใหม่ล่าสุด CAP+ เทคโนโลยีควบคุมคุณภาพอากาศ เพื่อสภาวะที่เหมาะสมต่อพัฒนาการด้านสมอง และการนอนหลับที่มีคุณภาพ โดยเพิ่มการไหลเวียนของอากาศ เพื่อรักษาระดับออกซิเจนและลดระดับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในบ้านลง ทั้งยังลดมลพิษอย่างฝุ่นจิ๋ว PM 2.5 ด้วยระบบกรองอากาศก่อนเข้าสู่ภายในบ้าน สร้าง positive pressure หรือแรงดันอากาศบวกเหมือนในห้องปลอดเชื้อครับ ช่วยป้องกันฝุ่นจากภายนอกตัวบ้าน และยังรักษาอุณหภูมิของอากาศภายในบ้าน ด้วยการปรับอุณหภูมิของอากาศ ตั้งแต่ก่อนเข้าตัวบ้านได้อีกด้วย ตอนนี้สร้างบ้านกับ Landy Home เขาติดตั้งระบบ CAP+ ให้ฟรี ๆ ไปเลยครับ ได้บ้านคุณภาพที่สวยตรงใจ พร้อมกับคุณภาพอากาศที่ดี ให้เหมาะสมกับคุณภาพชีวิตที่ดีๆ ของทุกคนในครอบครัว วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ